ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝากแอคเคาท์ดีๆแบบโคตรเซียนและพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ คู่เด็ดเมื่อวานที่ผมได้ให้ไว้มีใครได้ตามกันบ้างครับ เชลซีก็เฉือนชนะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ใครที่ได้ตามผมเมื่อวานรับทรัพย์กันไปเลยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพาพบกับคู่เด็ดระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วูล์ฟแฮมป์ตันคงไม่ง่ายที่จะเบียดเข้าป้ายนะครับ แต่ก็ไม่แพ้ครับ เพราะสถิติเจอกันในรังเหย้าของวูฟนั้น เจ้าถิ่นยังไม่แพ้เลย ล่าสุดบุกไปฟัดสเปอร์มาศูนย์ประตูต่อสอง และห้าเกมหลังชนะมากกว่าแพ้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งชนะมาในรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกห้าเกมยังไม่ชนะใครเลยครับ เกมเยือนไม่ไหวเลยจริงๆครับ เกมนี้งานไม่ง่าย โอกาสพลิกชนะยากครับ ป๋าจุนสดือจุนฟันธงและเชียร์วูล์ฟแฮมป์ตันมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ